สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขูสุคนเด้อค่ะเด้ออยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่มเติมวันนี้เราจะมาทำส้มปลาแซลมอนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราได้ซื้อปลาแซลมอนท้องปลาแซลมอนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามาครึ่งโลนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเราจะมาทำส้มนะจ๊ะส้มท้องปลาแซลมอนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามารับชมกันจ้ะเพื่อนว่าสิแซ่บสินัวสำใดนะเพื่อนๆนะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆกระเทียมนะจ๊ะนี่เราก็สับกระเทียมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ อันนี้ก็คือปลาแซลมอนครึ่งกิโลนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าใส่กระเทียมลงไป ใส่ข้าวลงไปนะจ๊ะวันนี้ใช้ข้าวเหนียวนะจ๊ะข้าวเหนียวผสมสักข้าวดำนะจ๊ะพี่เพื่อนใช้ข้าวอะไรก็ได้นะจ๊ะข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเกลือหนึ่งช้อนนะจ๊ะข้าวเหนียวก็เท่าที่เห็นนะจ๊ะเพื่อนๆปั้นน้อยหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็คลุกเคล้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าใส่ถุงมือนะจ๊ะไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะไม่ใส่ก็จะมันแล้วก็ขาวมากนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อความนี่เราก็ต้องใส่ถุงมือนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อความสะอาดนะจ๊ะเดี๋ยวทุกคนว่าข่อยสกปรกอีกเนาะใส่ถุงมือนะเพื่อนๆแล้วก็คั้นไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆคั้นจนกว่าเขาจะเข้ากันดีนะเพื่อนค่อยๆคั้นนะเพราะว่าท้องปลาแซลมอนมันมีอันนั้นนะพี่น้องนะมีขี้มันนะไม่ใช่ขี้เด้ขี้อะเขาเอิ้นครีมันนะนะขี้มันที่มันแหลมๆนะนะไม่ใช่ขี้ที่เป็นอยู่ในไส้มันนะครีอยู่ใต้ท้องนะแม่โอ้ยเอิ้นอีหยังวะครีมันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าค่อยๆนะคะคั้นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆคั้นจนกว่าเขาเข้ากันดีจ้ะเพื่อนๆจ๋าเราคั้นได้ระยะหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆนะเราเข้าคิดว่าเขาเข้ากันดีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็หากระปุกหาถุงหาอะไรก็ได้นะเพื่อนๆจ๋ามาใส่ไว้นะจ๊ะวันนี้เราใส่กระปุกนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ภาชนะของเรากระปุกปิดฝาไว้นะเพื่อนๆจ๋าสักสามวันนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วแต่อากาศนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าถ้าอากาศไม่ค่อยร้อนเหมือนตอนนี้นะจ๊ะอากาศชื้นๆก็ประมาณสักสามวันนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าอากาศแบบว่า นั่นหน่อย ร้อนๆหน่อยก็สองวันก็ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆก็ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเพื่อนสองสามวันก็ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเพื่อนๆเรามาดูกันนะจ๊ะเพื่อนๆจะเป็นยังไงสามวันผ่านไปเราเอาไว้นอกตู้เย็นสักสองสามวันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเขาก็เป็นแล้วนะจ๊ะนอกจากนั้นก็ใส่ตู้เย็นนะจ๊ะถ้าเป็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะนี่เป็นส้มแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราเอามาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราจะมาชิมนะจ๊ะว่าจะอร่อยไหมดูสีเหลืองสวยเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจะไปทอดก็ได้นะจ๊ะถ้าไม่มีเครื่องนี่เพื่อนๆเสร็จแล้วนะจ๊ะกำลังอร่อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ